อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ Good morning everyone นะคะ วันนี้ก็คุณครูติดภารกิจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็เลยจะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ สอน แล้วก็จะมีในช่วงท้ายชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบทดสอบเก็บคะแนนหน่วยที่สองนะคะ ก็ไม่เสียเวลานะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นกันที่เรามาเฉลยการบ้านของเราก่อนนะคะ การบ้านนะคะที่ครูสั่งไปนะคะ ก็คือการบ้านชิ้นนี้นั่นเองนะคะ ที่เราอ่านแล้วก็อธิบายกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะว่ามี tips นะคะ for safe cycling เนี่ย เคล็ดลับการปั่นจักรยานอย่างปลอดภัยนะคะ มีทิปให้อยู่ หก ข้อนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยแยกนะคะว่าใน หก ข้อนี้เป็น things you should do สิ่งที่เราควรจะทำกับ things you should not do สิ่งที่เราไม่ควรทำ should not นะคะ ควรทำกับไม่ควรทำนะคะ ข้อแรกนะคะ wear a helmet นะคะ wear a helmet สวมหมวกกันน็อกนะคะ ก็แน่นอนนะคะ wear a helmet ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนั่นเองนะคะ สวมหมวกกันน็อกค่ะต่อมาประโยคที่สองนะคะ don't carry friends on your bike นะคะ don't ก็มาจาก do not แปลว่าไม่นะคะ แปลว่าห้ามนั่นเองนะคะ don't carry carry แปลว่าบรรทุกนะคะ friends เพื่อนหลายๆคน on your bike นะคะเพื่อนหลายๆคนที่บนรถจักรยานของคุณนะคะ ข้อนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะต่อมาค่ะประโยคที่สาม give hand signals give แปลว่าให้ hand มือ signals คือสัญญาณนะคะ ให้สัญญาณมือก็คือเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ give hand signal signal คือสัญญาณนะคะ คือสิ่งที่ควรทำให้สัญญาณมือ ต่อมาค่ะ don't ride ห้ามขับห้ามขี่ with no hands โดยไม่มีมือนะคะ ก็คือห้ามปล่อยมือนั่นเอง เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ don't ride ride ตัวนี้แปลว่าขับหรือขี่นะคะ with no hand เมื่อไหร่ก็ตามที่มี no มี not นะคะ แปลว่าไม่นะคะ ประโยคต่อมาค่ะ don't ride on the wrong side of the road ไม่ขับขี่นะคะ ผิดฝั่งของถนนนะคะ wrong แปลว่าผิดนะคะ side แปลว่าฝั่ง แปลว่าด้าน แปลว่าข้าง of the road ถนน นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ยาวนิดนึง don't ride on the wrong side นะคะ wrong แปลว่าผิดพลาด of the road ข้อสุดท้ายนะคะ stop at traffic light stop แปลว่าหยุดนะคะ stop at traffic light traffic แปลว่าจราจร light แปลว่าสัญญาณไฟนะคะ แสงสว่างก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือหยุดนะคะ ตรงสัญญาณไฟจราจรก็คือถ้าเป็นสีแดงนะคะ ก็หยุด red light นะคะ green light ก็คือไปได้นะคะ yellow ก็คือเป็นเตือน เตือนให้หยุดนะคะ ไม่ได้เตือนให้รีบนะคะ เตือนให้หยุดชะลอนะคะ เตรียมตัวหยุด เพราะฉะนั้น stop at traffic light ก็คือเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ ถ้าจะสังเกตเด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะ ก็คือเห็นไหมคะ สิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ย ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า don't ทั้งหมด do not ทั้งหมดนะคะ do not ทั้งหมดเลยนะคะ do แปลว่าทำนะคะ มี not เห็นไหมเติม not เข้ามาอย่างที่ครูบอกเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ นี่คือรูปเต็ม เมื่อไหร่ก็ตามที่มี no มี not เนี่ย แสดงว่าเป็นปฏิเสธนะคะ คือไม่นะคะสำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ thing you should do should แปลว่าควรนะคะทำกับ should not เห็นไหมคะ มี not ปุ๊บเป็นปฏิเสธเลย ไม่ควรทำนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็เดี๋ยวครูจะไปลงเฉลยให้แล้วกันนะคะ ที่เพจเหมือนเดิมนะ ก็แคปหน้าจอไว้ก็สังเกตง่ายๆที่ครูบอกนะคะ ถ้ามี don't เป็นปฏิเสธนะคะ ก็คือไม่ควรทำก็แคปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตผ่านนะคะ ดูซิว่าเราเหลืออะไรอีก อ่าอันนี้เป็นแบบฝึกหัดแล้ว อันนี้เราทำไปแล้วอ๋อนี่เราก็ทำไปแล้วนี่นาโอเคค่ะ สิ่งที่เราเหลือเหลืออยู่นะคะ ในวันนี้ก็เป็นการบ้านชิ้นใหม่เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ จากแบบฝึกหัดคราวที่แล้วการบ้านคราวที่แล้วเลยนะคะ ก็คือเป็น tips สำหรับการปั่นจักรยานอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นงานชิ้นงานในวันนี้นะคะก็คือคำสั่งบอกว่า write a leaflet นะคะ About เกี่ยวกับ how to ride a skateboard safely. How to ride, how to แปลว่าวิธีทำนะคะ วิธีการต่างๆ Ride ขับขี่นะคะ อะไรเอ่ย skateboard ค่ะ คราวนี้เปลี่ยนชนิดกีฬาแล้ว อันนั้นเป็น cycling อันนี้เป็น skateboard นะคะ safely อย่างปลอดภัย การเล่น skateboard อย่างปลอดภัยนะคะ ให้เด็กๆ เขียนวิธีการเล่นมา how to มา Use the words โดยใช้ the words คำศัพท์ต่างๆ in the box ที่อยู่ในกล่องข้อความต่อไปนี้ to help you ช่วยนักเรียนนะคะ คำแรกที่เขากำหนดให้คำว่า helmet helmet ก็คือหมวกกันน็อกนะคะ Knee pads knee pads สนับเข่า มี s ด้วยก็คือ สอง อันนะคะพหูพจน์ ต่อมา elbow pads elbow pads ก็คือสนับศอก pad เติม s ก็คือศอก เรามีศอกสองข้างสองอันพหูพจน์เช่นเดียวกัน และ in the street นะคะ in the street in แปลว่าใน street แปลว่าถนนนะคะ เมื่อกี้เจอคำว่า road ก็แปลว่าถนน อันนี้ street ก็แปลว่าถนน แต่เป็นถนนที่มันเล็ก ขนาดเล็กกว่าคำว่า road road จะใช้กับถนนขนาดใหญ่นะคะ street ก็จะเป็นถนนที่มันเล็กลงมาหน่อย อย่างถนนหน้าโรงเรียนของเราเนี่ยอาจจะเป็น street แต่ถ้าถนนรัตนาธิเบศร์ถนนใหญ่ๆมันก็เป็น road รัตนาธิเบศร์ road นะคะอ่า tips for safe skateboarding เขาก็ทำตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ tips เคล็ดลับนะคะสำหรับการเล่น skateboarding เนี่ยให้ปลอดภัย ถ้าเราสังเกตดูคำศัพท์ที่เขากำหนดให้ที่เขาบอกเขาจะช่วยเราเนี่ย คราวที่แล้วการบ้านอันนั้นก็คือมีอยู่สองอย่างก็คือสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะฉะนั้น helmet หมวกกันน็อก knee pad สนับเข่า elbow pad สนับศอก ดูจากสามอุปกรณ์ที่ให้มานี้แล้วนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับสวมใส่นะคะ เป็น right equipment ถูกต้องไหมคะ เป็นอุปกรณ์ที่ถูกต้องนะคะ ที่เหมาะสมในการเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดนั่นเอง เพราะฉะนั้น สามอันเนี้ยจะต้องเป็นสิ่งที่เราควรจะสวมใส่ หรือไม่ควรคะ อันนี้ควรใช่ไหมคะ หมวกกันน็อกก็คือการอุบัติเหตุ การการบาดเจ็บ knee pads elbow pads ก็เช่นกัน ต่อมาคำว่าคำสุดท้ายคำว่า in the street ในถนนในท้องถนนเนี่ย เด็กๆคิดว่าเราควรจะลงไปเล่นสเก็ตบอร์ดในถนนหรือไม่ควรคะ?
ลงไปเล่นถนนสเก็ตบอร์ด ไม่ควรนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะว่ารถราเนี่ยถนนไว้สัญจรนะคะ ไว้รถราเขาสัญจรไม่ใช่ที่ไปเล่นสเก็ตบอร์ด เพราะฉะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะแยกฝั่งได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือสามอย่างนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ที่จะใช้ในการเล่นกีฬา skateboarding นะคะ ส่วน in the street เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะคะ สิ่งที่ควรทำก็ดูตัวอย่างจากการบ้านคราวที่แล้วได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นอันแรก helmet นะคะ ก็จะเป็น wear ใช่ไหมคะแล้วบอก wear a helmet หมวกกันน็อกสวมอันเดียวนะคะ wear a helmet นะคะ Wear a helmet. Oh, sorry. เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ อันดับแรก ถ้าไม่ใส่อันนี้จะมองเห็นไหม อันดับแรกเลยต้อง wear a helmet นะคะ ต่อมาที่สอง อันที่สองก็ต้อง wear เปลี่ยนจาก helmet เป็น knee pad ถูกต้องไหมคะ แต่บอกแล้ว knee pad เติม s เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้น knee pad จะไม่มีคำว่า a นำหน้าแล้ว เพราะว่า a แปลว่าหนึ่งนะคะ a แปลว่าหนึ่ง helmet หมวกกันน็อกเนี่ยเราสวมอันเดียว เพราะฉะนั้นก็คือ wear a helmet นะคะ พอ knee pad เนี่ยมี s เห็นไหมคะ มี s เนี่ยแสดงเป็นพหูพจน์นะคะ จะไม่เติม a a แปลว่าหนึ่งต่อมา ก็เหมือนกันเลยง่ายๆนะคะ ชัดสุดแล้ว โอเคก็จะเป็น wear elbow pad นะคะ เติม s ก็จะไม่มี a แล้วนะคะ ได้แล้วโอเค และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย in the street เป็นสิ่งที่ห้ามทำก็คือ don't skateboarding นะคะ เป็นกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing เพราะฉะนั้นใช้กับคำว่า go นะคะ don't go skate board b o a r D I N G don't play skateboarding in the street ไม่นะคะ ไม่ลงไปเล่นในถนนนะคะ ไม่ลงไปเล่นในถนน ไม่ลงไปเล่นในถนนค่ะ Oh my god <laughs> sorry เราก็จะได้นะคะ ทิปสำหรับการเล่น skateboarding อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ จากคำศัพท์ที่เขากำหนดให้นะคะ จากคำว่า helmet นะคะ knee pads elbow pad แล้วก็ in the street ก็จะได้ตามนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำ wear a helmet ควรที่จะสวมหมวกกันน็อกนะคะ wear knee pads สวมสนับเข่า wear elbow pads สวมสนับศอก แล้วก็ don't go skateboarding in the street ไม่ไปเล่น skateboarding นะคะ กีฬาชนิดนี้ในท้องถนนนั่นเองนะคะ จากนั้นแล้วนะคะก็ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ เหมือนแบบฝึกหัดที่แล้วเลยนะคะ ก็วาดรูปประกอบด้วยนะคะสำหรับกีฬา skateboarding นะคะ skateboarding ก็วาดรูปมานี่ค่ะครูก็ฝีมือก็ขั้นเทพนะคะ <laughs> ก็อภัยนะคะสำหรับรูปภาพที่อาจจะน่ารักนะคะนิดนึงเด็กๆอาจจะตะลึงในความสวยงามอะไรเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เล่นในท้องถนนเราจะไปเล่นในสวนสาธารณะนะคะ หรือว่า สถานที่ที่เป็นลานสเก็ตที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ และอันนี้หนึ่งนะ นี่คือการบ้านชิ้นที่หนึ่งนะคะ นี่คือการบ้านชิ้นที่สองนะคะ จะมองเห็นไหมเอ่ย การบ้านชิ้นที่สองนะคะ เขาบอกว่า draw ค่ะ and write the words วาดนะคะ วาดและเขียนคำศัพท์นะคะอ่าให้วาดและเขียนคำศัพท์ มีคำศัพท์อยู่หนึ่ง อันนี้ให้กำหนดเป็นภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองและคำที่สองนะคะ อย่าลืมนะคะ วาดและเขียนคำศัพท์ อันนี้เป็นภาพที่สามและอันนี้เป็นภาพที่สี่นะคะ เขาน่าจะชี้ลงมาที่สิ่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กเด็กวาดแล้วเขียนคำศัพท์ เพราะฉะนั้นวันนี้มีชิ้นงานสองชิ้น ชิ้นแรกไปทำนะคะ เป็นคล้ายๆกับใบปลิวนะคะ เรียกสั้นๆพวกใบปลิวหรือประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับ tips ของการเล่นนะคะ skateboarding อย่างปลอดภัย safe skateboarding นั่นเองนะคะอันนี้คุณครูก็ทำให้แล้วนะคะ ให้เด็กๆไปทำให้เป็นชิ้นงานที่สวยงามนะคะ ชิ้นงานที่หนึ่งแล้วก็ทำชิ้นงานที่สองต่อเลยวาดนะคะ draw and write the words วาดและเขียนคำศัพท์นะคะ ภาพที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้เลยนะคะ มีสองชิ้นงานทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะ มาคอมเมนต์ส่งงานที่ใต้โพสต์นั้นนะคะ ที่เพจนะคะ เช่นเดิม หรือถ้าใครมีหนังสืออยู่แล้วก็ทำลงในหนังสือก็ได้นะคะ แต่ครูคิดว่าที่มันอาจจะไม่พอนะคะทำลงในสมุดหรือในกระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งงานได้เลยนะคะ ที่เพจนะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็เฉลยงานคราวที่แล้วการบ้านแล้วก็เป็นการบ้านในวันนี้นะคะสำหรับบทที่สองนี้นะคะ Play Safe นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึงเกี่ยวกับการเล่นกีฬานะคะ อย่างปลอดภัย แล้วก็พูดถึงอุปกรณ์นะคะ ในการใช้กีฬาในใช้ในในอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเล่นกีฬาชนิดต่างๆนะคะ equipment นะคะ เด็กๆก็สามารถไปทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็บทเรียนบทสนทนา ข้อคำถามถามตอบต่างๆ ได้ในคลิปนะคะ ที่ผ่านๆมา แล้วก็บทนี้เนี่ย วิชาของครูอ้อยภาษาอังกฤษครูอ้อยเองกับของ Teacher Ann เนี่ย ก็คือสอดคล้องกันพอดีเลยในเรื่องของกีฬาสปอร์ตพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ น่าจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกีฬาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าครูทั้งสองคนก็สอนบทคล้ายๆกันสอดคล้องกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ บทสนทนาง่ายๆนะคะ What sports do you like? กีฬาที่คุณชอบคือกีฬาชนิดใด หรืออาจจะถามว่า What is your favorite sport ก็ได้นะคะคำว่า like ก็แปลว่าชอบ favorite ก็แปลว่าชอบเหมือนกัน จะถามว่า what sports which sport do you like หรือจะถามว่า what is your favorite sport ก็ได้นะคะ แต่เวลาตอบเราก็จาก keyword เขาถาม like ถามความชอบเราตอบความชอบเลย I like tennis. I like football. I like volleyball. หรือถ้าเขาถาม favorite เราก็ตอบ my favorite sport is tennis หรือเราอาจจะชอบมากมายหลายชนิดกีฬา เราก็เปลี่ยนนิดนึงเป็น my favorite sport เปลี่ยนจาก is นะ my favorite sport are volleyball and baseball นะคะ ก็คือเราชอบหลายอย่าง เราไม่ได้ชอบแค่อย่างเดียว แล้วก็แต่เราก็ต้องเปลี่ยนผ่าน verb ไปตามด้วยนะคะ เพราะ is ใช้กับเอกพจน์นะคะ พอเป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยนเป็น are นะคะ ถ้ามีแค่สองเราก็ใช้ and มาเชื่อม tennis and basketball, hockey and skiing, climbing and cycling ถ้ามีมากกว่าสองทำยังไง ถ้ามีมากกว่าสองนะคะ ถ้ามีมากกว่าสองเนี่ย เราก็จะเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นวิธีเขียนนะคะ คอมมา เราจะใช้คอมมาหรือลูกน้ำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเชื่อมด้วยคำว่า and ที่คู่สุดท้ายนะคะ เวลาการบอกอะไรที่มันมากกว่ากว่าหนึ่งกว่าเออมากกว่ามากกว่าสองอย่างขึ้นไป แต่ถ้ามีสองอย่างก็ง่าย ๆ เลย ถ้าสองอย่างก็ใช้ and เชื่อมได้เลยนะคะหนึ่งกับสองปุ๊บก็ใช้ and เชื่อมเลย แต่ถ้ามีมากกว่าสองเนี่ย เราก็จะใช้คอมมาเนี่ยวรรคไปเรื่อยๆ แล้วเราจะไปเชื่อมคู่สุดท้ายนะคะ คู่สุดท้ายด้วยคำว่า and ค่ะที่คู่สุดท้าย แต่ถ้ามีแค่สองเราก็สามารถใช้ and เชื่อมได้เลย and ที่แปลว่าและนะคะจะเป็นคำเชื่อมได้เลย คู่สุดท้าย ถ้ามีมากกว่าสองนะคะ เวลาพูดอันนี้เขียนและใช้คอมมาแล้วเวลาพูดล่ะ ก็เช่น My favorite sport are Tennis, soccer, badminton and gymnastic เห็นไหมคะ แล้วก็พูดเป็นวรรคไป แต่ถ้าเวลาเราเขียนเราก็ใช้คอมมานะคะ และใช้ and เชื่อมในคู่สุดท้ายนะคะ แต่ถ้ามีแค่สองก็ใช้ and and เชื่อมไปเลย อะไรกับอะไร แล้วก็อาจจะเจอคำถามคำว่า why ใช่ไหมคะ why ทำไมที่จะเจอบ่อยๆ ถามความชอบเสร็จแล้วจะต้องถามเลยว่า why ทำไม บางคนก็อาจจะคิดในใจว่าก็ชอบเฉยๆ ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรก็แค่ชอบ แต่มันก็ต้องแต่จริงๆ มันก็ต้องมีเหตุผล support นะชอบเพราะอะไร สนุก ใช่ไหมคะ ชอบเพราะมันน่าตื่นเต้น มัน exciting ใช่ไหม exciting is it exciting why ก็อย่าลืมนะคะ เป็น pattern แต่จริงๆ ก็มันก็ไม่เสมอไปนะ เพราะบางทีในข้อสอบเนี่ยที่ถามว่า why ก็ไม่ได้มีคำว่า because นะเออแต่ว่าเวลาเรียนเนี่ยเขาก็จะชอบสอนว่า why because why because เราก็รู้ไว้นะคะจะ why ทำไม เราก็ต้องถ้าเจอคำถามว่าทำไมเนี่ย ดับเบิลยู เอช question ตัวนี้เราจะต้องตอบในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะคะทำไมถึงชอบ because เช่น it is exciting มันน่าตื่นเต้น because it is interesting น่าสนใจ interesting I don't like it ฉันไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ I don't like นะคะ I don't like ไม่ชอบ why why you don't like ทำไมถึงไม่ชอบ why you don't like it ทำไมถึงไม่ชอบ because I think เห็นไหมคะ I think I think ก็ลืมยัง I think ฉันคิดว่านะคะ ที่ใช้ในการแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นความคิดส่วนตัวเรานะคะ คนอื่นคิดยังไงไม่รู้ แต่ว่าสำหรับตัวฉันนี่เองเนี่ย I think it's เช่น it is dangerous ฉันว่ามันอันตรายนะคะที่เราเรียนไปแล้ว หรือ I don't like it because it is boring มันน่าเบื่อ ก็อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้นะคะ ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่คลิปที่ผ่านๆมาที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะสำหรับ Play Safe Unit ที่ สอง ของเราในวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็คุณครูก็คิดว่าเด็กๆก็น่าจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ได้คำศัพท์ สามารถจดจำคำศัพท์เนี่ย เพื่อนำไปใช้นะคะ ในอนาคตข้างหน้าหรือการที่จะเรียนต่อนะคะ ในชั้นที่สูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร การเรียนเนี่ย มันก็คำศัพท์เนี่ย ถ้าเราสะสมไว้เยอะๆเนี่ย มันก็จะไปช่วยให้เราเรียนเวลาที่มันเรียนสูงขึ้นเนี่ย มันอาจจะเรียนในเรื่องเดิมเนี่ย มมัธยมเนี่ยอาจจะมาเจอเรื่องกีฬาอีก แต่ว่ามันอาจจะเป็นกีฬาในอีก การเรียนในอีก อีกแบบหนึ่ง เป็นอาจจะมันอาจจะลึกซึ้งอาจจะยากมากขึ้น เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยคำศัพท์เนี่ยสำคัญ ถ้าเด็กๆรู้คำศัพท์เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะสามารถที่จะแปลออก รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร เวลาทำข้อสอบเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขาถามอะไร จริงๆภาษาอังกฤษครูครูว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าหมายถึงว่าครูว่ามันมันไม่มันไม่ได้ยากมากจนเกินไป เพียงแต่ว่าถ้าเราจำคำศัพท์ได้เยอะๆเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีเราก็จะสามารถที่จะสามารถรู้ความหมายของคำถามนั้น หรือว่ารู้ในสิ่งที่มีคนมาถามเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณครูถาม หรือจะเป็นบางวันหนึ่งเราอาจจะไปเจอชาวต่างชาติ หรือเราได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศและได้ใช้ภาษานี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์มันสำคัญนะคะ ถ้าเรารู้คำศัพท์เยอะเราก็จะสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ในบริบทไหนนะคะ ก็สำหรับบทที่สองก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็การบ้านงานสำหรับวันนี้ฝากไว้สองชิ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ทำใบปลิวนะคะ Tips for safe skateboarding แล้วก็สอง draw and write the words นะคะ วาดแล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะ ตามภาพนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูจากหลังจากที่เด็กๆดูคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีลิงก์นะคะ ในการทำแบบทดสอบหลังเรียนบทที่สองให้เรียนทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะ Thank you everyone. See you again next time. Please take care yourself นะคะ Eat a healthy food, sleep tight, and uh, beware taking good care of yourself about the COVID nineteen นะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ Goodbye.